ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง เงินคำนี้มีหลายแต่ผู้มัน ผู้ขี้คร้านอย่างบักอ้าย หาได้กะบ่หมาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งราคามันลานเสี่ยชัยกุดน้ำใสครับพี่น้อง
สิเก็บผลผลิตตอนนี้ก็ลำบากแน่ครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ แต่ว่าร้านเฮาก็ยังซื้อราคาสามบาทอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้
เอาฝากพี่น้องเฮาไว้ราคาก็บ่ตกต่ำครับช่วงนี้ก็สามบาทก็คงจะขึ้นเรื่อยๆครับอย่าใช้ฝากเบอร์โทรไปจักหน่อยหาพี่น้องเฮาอยากสิโทรมาสอบถามทางไกลทางไกลว่าเป็นจังไดช่วงนี้มันราคาเท่าใดหรือว่ามาขายได้บ่เวลาเท่านั้นเท่านี้เอาฝาก
ครับผม ครับผม
เสียใช้ไว้ครับ
อ่าสำหรับพี่น้องผู้อยากโทรมาสอบถามเรื่องราคามันหรือว่าสอบถามว่ามีพันธุ์มันบ่หรืออหย่างต่างๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังเด้อพี่น้องปรึกษาหาความรู้กันกับเบอร์โทรครับผมศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า สอง แปด ศูนย์ ห้า เจ็ดครับใช่ครับผม
เอาเสียใช่เด้อครับเอาผู้ใดบ่มีบ่ว่าสิเป็นบ่มีลำมันหรือว่าอ่าอยากสิหาคนขึ้นหรือว่าอยากสิหาคนกู้นี่อ่าเสียใช่นี่พ่อมีพ่อพ่อประสานให้
เขา ครับผม ได้ครับผมคือว่ามีแปลงมันหลายเออเสียผมอยากกู้มันจากสิบไร่ยี่สิบไร่หรือว่าสองไร่สามไร่ก็คือมาหาคนงานอยู่ร้านใดเลยครับคือเขามาหาผมที่ร้านเลยก็ผมสิจัดทีมงานเขาไปเฮ็ดให้ครับเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหัวตัน
ได้อยู่บ่ครับเนาะ อ๋อ อืมครับผม
ครับผม
โอ้โอ้ดีครบ
กู้เป็นหัวตัน
ครบสุย่างครับพี่น้องพี่น้องเฮาถ้าบ่มีคนงานอยากสิกู้เป็นหัวตันก็ได้ทางเสียชัยเราก็มีบริการบ่ว่าสิเป็นทีมงานคอยสนับสนุนให้นะครับเนาะพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อมาร้านเสียชัยอยู่เขตตำบลกุดน้ำใสตรงข้ามกับบริษัทฟู้ดโปรเจกต์สยามจำกัดนะครับหรือข้างโรงสีเทศบาลนะครับฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้ครับ
ครับผม เพราะว่า อ่า บ่ว่าสิเป็นปลูกอ้อยก็ก็เฮ็ดให้ได้คือการปลูกอ้อยไถทำรุ่นมันทำรุ่นอ้อยฉีดืยาฆ่าหญ้าหรือต่างๆก็คือมีครับมีคนงานเขามาหาได้เลยครับผมสอบถามได้
ครับผม อืมครับ อ ม อืมก็คือ ยกยกล่องรถถอกรถไถ
ครับผมมีปลูก
สุยาง
ปลูกก็มี
ครบหมดเนาะครับเรื่องปลูกมันปลูกอ้อย
แม่นครับผม ครับ
บริการฉีดยงฉีดยาทั้งหมดอยู่นี่ครบเสร็จทั้งหมดเนาะเสียใช่เนาะ
แม่นครับมีครับมีคนงาน
เอาฝากพี่น้องเข้าไว้สำหรับมื้อนี้ได้มาอัปเดตให้พี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับได้รู้ว่าราคามันเป็นจังไดครับแต่ว่ามื้อนี้ราคามันเฮาก็ยังคงขึ้นอยู่ครับพี่น้องสามบาทอยู่ฝากพี่ฝากน้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลนะครับอยากจะเข้ามาทางร้านมันของเสียชัยนะครับเอาฝากพิกัดไว้อีกจักหน่อยครับเสียครับ
ครับผมอยู่อ่าติดกับโรงสีเทศบาลกุดน้ำใสครับอยู่กมสาม
ครับ
อ่าตรงข้ามกับฟู้ดโปรเจกต์นะครับผม
เอาฝากพี่ฝากน้องครับผมอันนี้ช่วงเวลาที่เฮาเปิดรับ
สยามฟู้ดโปรเจกต์ครับผม
ซื้อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮานี่ มีวันหยุดบ่ครับ
บ่ครับผมวันหยุดนี่สิไปหยุดพุ่นแหละครับสงกรานต์กับอ่าปีใหม่คือว่าหยุดยาวช่วงเทศกาล
อืม อ๋อ หน้าเทศกาลเนาะครับเนาะ
วันนะครับก็สิแจ้งไปทางเกษตรกรครับผมว่ามันมีเหตุจำเป็นแบบใดถึงได้หยุดได้หยังจั่งซี้นะเนาะครับผม
อ๋อครับเอา
อ่าคือว่าทางร้านก็คือว่าบริการเต็มที่ครับผมคือทางร้านนี่มีระบบลงมันโดยใช้แท่นดำครับยกดำคือว่าหันมาผู้ขับรถต่อพ่วงรถไถพ่วงจั่งซี้ย้านว่าโอ้ยมาถอยขึ้นบ่ได้ก็ทางร้านเราก็สามารถนำรถขึ้นแท่นดำให้ได้ครับบ่ต้องขึ้นยากเลยจุดนี้ครับผม
เอาฝาก
ฝากพี่น้องเข้ามานั่นนะครับเพราะว่าทางเรากับบริการให้ลูกค้าทุกระดับประทับใจครับผม
เอาฝากเต็มที่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าผู้เฒ่าผู้โถญาติพี่น้องที่มาบ่มีคนรถมานำบ่ต้องห่วงนะครับทางร้านของเสี่ยชัยมีบริการถอยดำให้พร้อมนะครับ
ครับ
นี่คือเป็นเป็นเขาเอิ้นรีบหรือเป็นหยังครับนี่ครับเขาเอิ้น
เป็นแท่นดำครับพี่เอิ้น
เป็นแท่นดำเนาะครับเนาะ
ครับผมแท่นดำ
อันนี้แท่นดำนี่บอกพี่น้องเฮาแน่ฮะพี่น้องเฮามีรถหกล้อมันรับน้ำหนักได้จักตันครับนี่ครับ
น้ำหนักรวมกับที่ยกได้ก็ได้อยู่สิบหกสิบเจ็ดตันอยู่ครับที่เคยยกมา
อ๋อสิบหกสิบเจ็ดตันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าสิให้พอดีก็สิอยู่ประมาณจักใส่จักน้ำหนักรวมสิบสามสิบสี่ตันกำลังดีครับผมกำลังพอดีพองาม
เอาปั๊ม กับประมาณนี้เนาะส่วนมากกับหกล้อเนาะครับเนาะ
ครับผม หกล้อก็เต็มที่ก็สิบเอ็ดตันสิบสองตันอยู่ประมาณนี้แหละครับ
อืม อ่าครับผม เอาทางทางลาดเฮากับบรรจุได้อยู่ครับ แต่ว่าอ่าเสี่ยชัยกับประมาณประมาณสิบห้าสิบหกตันนี่ก็พอรับได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับผมได้ครับผม
เอาฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้เดี๋ยวสุดท้ายนี่อ่ามือนี้นะครับ ตรงกับมือวันอังคารที่
สิบเก้า
สิบเก้าครับผม ฝากพี่น้องเฮาไว้ราคามันก็ยังสามบาทอยู่แนวโน้มครับเสี่ยชัยเป็นยังไงราคามันบอกแนวโน้มเกษตรกรเฮาแนวผู้ปลูกใหม่ๆหรือว่าผู้กำลังสิปลูกครับผม
แต่ว่าราคามันสำปะหลังผมว่าก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่าช่วงลงก็สิมีวูบลงแหน่แต่ก็สิลงบ่โดนบ่โดนมื้อดอกครับเพราะว่าอาจสิมีช่วงฝนตกหนักแหน่ดินมาน้ำมันหลายแหน่ลงแป้งก็อาจสิปรับราคาลงแหน่ก็สิประมาณนั้นครับแต่ว่าโดยนั่นแล้วถ้ามีแดดมีหยังออกผมว่าเชื่อว่าราคาต้องพุ่งขึ้นสูงอยู่ปีนี้ครับผม
ครับ เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณเสี่ยชัยหลายๆครับผม
มื้อนี้ก็ ครับ
ครับเสี่ยชัยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผม